สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้นะคะมาถ่ายที่สวนนะคะ เข้าสวน ลืมเอาไมค์มา ไม่แน่ใจว่ามันจะเสียงดังฟังชัดหรือเปล่านะคะ เงี่ยหูฟังนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ขาแหม่มลืมเอาไมค์เข้ามาด้วยนะคะ ฝั่งทางนี้เป็นนกค่ะ นกสวยงามนะคะ แล้วก็อยู่อยู่ปิดไว้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีคนดูไม่มีคนเฝ้านะคะ แหม่มก็อยู่ที่บ้านนะคะ ร้านเอ่อสวนก็อยู่อีกอีกที่หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ไกลกันมากค่ะ ร้อยกว่าเมตรนะคะ ร้อยกว่าเมตรเข้าไปบ้านก็จะอยู่ในซอยนิดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นนกนะคะ ก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะแฟนจะอยู่นะคะ แฟนเขาจะอยู่ แล้วก็เอ่อเสาร์อาทิตย์ก็เขาก็จะได้เฝ้าร้าน โอ้ดูคู่นี้ น่ารักจังเลยนะคะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ มันย้อนแสงเสียงดังนิดนึงนะคะ ถ้าอัดอัดคลิปที่นกที่สวนก็จะเสียงดังนิดนึง อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ มีเลิฟเบิร์ด หงหยก green cheek cockatiel ที่แบ่งปันนะคะ ตอนนี้มีอยู่สามชนิดแบ่งปัน ก็เอ่อเฉพาะในเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่นกอ่ะที่ได้ได้ขาย เพราะว่าเราไม่ได้ส่งนะคะ ไม่ได้ส่งเหมือนต้นไม้นะคะ ไม่สะดวกที่จะจัดส่ง ก็เพาะเอาไว้แล้วก็แบ่งปันกันเฉพาะในเขตเขตจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ในสุรินทร์แล้วก็อำเภอต่างอำเภอแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็อื่นๆสำหรับต้นไม้แหละที่ได้แบ่งปันกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาโชคเหมือนเดิมแหละนะคะ เพราะแหม่มก็ไม่ได้ไม่ได้ขายอะไรอย่างอื่นมันมันไม่ถนัดแพ็กอะนะ เพราะว่าไม้อื่นๆมันก็จะพอมีบ้างปนๆอยู่บ้างแต่ว่าเออมันอะไรนะ ใช้แพ็คไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ ความสูงอะไรเงี้ยค่ะ มันจะสูงมากแล้วก็แพ็คก็จะเสียหาย อันนี้เขาเรียกว่าพร้าวนกคุ้มนะคะ พร้าวนกคุ้ม แล้วก็อันนี้กล้วย กล้วยอะไร กล้วยพัดด่างเหรอ ประมาณนั้นเนาะ เราเน้นที่โชคก็แล้วกันนะคะ ไม้อื่นๆไม่ได้ไม่ได้จัดส่งนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะมีอยู่สอง สองกระถางสองต้นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย แบ่งปันสองกระถางสองต้นนะคะ มาดูต้นแรกกันดีกว่านะคะ ต้นแรก ต้นแรกอ่ะจะเป็นแบบเอ่อไม้ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ เพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ เป็นลูกผสมของทับทิมสยามนะคะสำหรับต้นนี้ลูกผสมทับทิมสยาม เปลี่ยนกระถางใหม่สีมันก็เลย drop ลงนิดหนึ่งนะคะ drop ลงนิดหนึ่ง สีมันจะไม่ค่อยได้ปิ๊งสักเท่าไหร่น้องสีจะไม่ค่อยได้ปิ๊งสักเท่าไหร่ขออภัยที่ใช้คำ <laughs> ใช้คำไม่สุภาพนะคะเอ่อ สีน้องจะจะ drop ลงนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าทรงรูปทรงอะไรยังโอเคอยู่นะคะ เห็นไหมคะ รูปทรงเป็นทรง เป็นทรงเอ่อ compact compact form แล้วก็ด่างดีด้วยนะคะด่างดีด่างสเตียสวยงามมากนะคะ เอ้ย ขออนุญาตอัดคลิปหน่อยได้ไหม ไม่ได้พูดกับตัวเองนะ ไม่ต้องแข่งพูดนะ เงียบๆหน่อย ฟังเสียงแม่หน่อยเฮ้ย อ่า ตัวนี้นะคะเอาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ Compact Form ลูกผสมทับทิมสยามนะคะ กระถางอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ นี่เปลี่ยนเป็น สิบสอง นิ้ว สิบสอง หรือ สิบ เนาะ มันไม่ค่อยแม่นกระถางแล้วเนี่ย สิบ สิบเอ็ด นิ้วซะมากกว่านะ เพราะว่าที่บ้านใช้ สิบเอ็ด นิ้วเนาะ ที่สวนน่ะสั่งกระถาง สิบเอ็ด นิ้ว น่าจะ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งต้นที่หนึ่งค่ะ ลูกผสมของทับทิมสยามเป็นไม้ compact form นะคะ จริงๆสีดีกว่านี้นะคะ สีดีกว่านี้ อันนี้มันถ่ายแบบ แดดเปรี้ยงมากแล้วในเวลาตอนบ่ายนะคะ สี drop ลงตอนเช้าสีจะดีกว่านี้นะคะ ขอการันตียืนยันได้เลยว่าสีน้องจะดีกว่านี้แน่นอนในตอนตอนเช้าแล้วก็อากาศเย็นๆนะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งสาม สำหรับเบอร์ที่ติดต่อนะคะ เพราะว่า เบอร์ที่สวนอีกเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่บ้านอีกเบอร์หนึ่ง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ คนอยู่สวนก็ให้ให้ให้เขาตอบในในระหว่างที่เขาอยู่สวนนะคะ ก็โอเคนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ มาดูต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองอั้นกระถางค่ะ ต้นนี้ต้นที่สองอั้นกระถางมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแน่นกระถางมาก ไม้อายุเยอะแล้ว ไม้นี่สามปีแล้วนะ เกือบสามปีแล้วนะ สองปีกว่าๆ อันนี้ดอกแรกก็มา ดอกที่สองก็มี นะคะ ดอกแรกก็มา ดอกที่สองก็มียอดใหม่ก็มานะคะ เป็นไม้แดงนะคะ เป็นลูกผสมไม้แดงนะตัวนี้ เอ่อ จะมีตอนอหน่อยหนึ่งเด้อเนี่ยค่ะ ใบมันจะไหม้ใบจะเบิร์นนิดๆนะคะ ใบไหม้ใบเบิร์น แต่เนี่ยค่ะ น้องสี สีน้องสวยนะคะ สีน้องสวย เป็นไม้แดงลูกผสมไม้แดงเชื้อแดงนะคะ มีดอกแล้วเอาไปเข้าสีกับต้นอื่นๆ เอาไปทำจำนวนเอาไปอะไรได้เลยสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งสำหรับต้นที่สองนะคะ เอ่อ เรทราคา พันเก้าร้อย เรามีแบ่งให้สองกระถางนะคะ สองกระถางเป็นไม้แดง อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ทับทิมสยามนะคะ เป็นลูกผสม น้องแหม่มจำไม่ได้แล้วอะว่าผสมของอะไรกับอะไรนะคะสำหรับต้นนี้ แต่ว่ามีเชื้อแดงนะคะ ต้นนี้มีเชื้อแดงนะคะ แล้วก็ทับทิมสยามก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ประมาณนี้ เอ่อแบ่งสองกระถางนะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งสาม ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งจะลงให้ชมนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ แปดเก้าต้นนะคะ อันนี้ชมไม้ที่ราคา พันเก้าร้อย แบ่งสองกระถางค่ะ กราบลาทุกท่านนะคะ ใครสนใจต้นนี้ก็จัดได้เลยดูก้านก้านม่วงมากเลยนะคะ เป็นเป็นไม้แดงนะคะ เป็นไม้แดง ประมาณนี้ดูสีสุดยอดเลยนะคะ สีสุดยอดนะคะ โอเคนะคะ กราบลาทุกท่านค่ะ โชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ